อ้าว ฮึ ฮึ อ้าว แกะมานี่ KSR นะครับกล่อง CDI เสียนะครับอ่ะ เปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้เป็นของแต่งนะครับตัวเดิมหาไม่เจอนะครับเจ้าของหาไม่เจอเป็นของแต่งนะครับปรับได้4ระดับนะครับตัวนี้ ใช้ไปใช้มาเสียนะครับ ก็เลยไปได้ของแท้มานะครับอะไรคาวานะครับเดี๋ยวนี้ของธรรมดาหายากมากนะครับก็เลยได้ของแท้มานะครับ 2,000 กว่า อ้าวตึ๊ด นะครับ กล่อง CDI เสียนะครับ อ่ะเก็บงานให้ดีนะครับ อะไรคาวานะครับเดี๋ยวนี้ ตระกูลนะครับมอเตอร์ไซค์คาวานะครับยี่ห้อคาวานะครับรถเล็กไม่ค่อยมีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ไปเป็นรถเกี่ยวกับพวกรถวิบาก และก็บิ๊กไบค์ไปเลยนะครับรู้สึกว่าคาวาซากิกับ ซูซูกินะครับเดี๋ยวนี้ มอเตอร์ไซค์นะครับไม่มีแล้วซูซูกิก็หันไปทำเกี่ยวกับพวกรถเก๋งรถปิกอัพน้อยนะฮะ เหลือแต่ Honda กับ Yamaha นะครับที่กำลังต่อสู้กันอยู่ทุกวันนี้ที่ยังยืนหยัดนะฮะแต่ Honda อันดับหนึ่งแล้วนะฮะ โอเค เจ้าของมาได้เลย